ใกล้ถึงทางตันแล้วค่ะลาววิกฤตหนักเลยค่ะธนาคารลาวเนี่ยไม่มีเงินพอให้แลกด้วยค่ะก่อนจะไปฟังเรื่องราวและสาระดีๆฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจให้พวกเราด้วยนะคะสกุลเงินกีบลาวค่ะอ่อนค่าต่ำสุดเป็นอันดับ3ของโลกแล้วค่ะตอนนี้โดยอันดับ1ค่ะเป็นอิหร่านค่ะอันดับ2เป็นเวียดนามและอันดับ3เป็นลาวค่ะและต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ประชาชนลาวเกือบจะ 90% แล้วค่ะต้องเผชิญกับปัญหาการอ่อนค่าของเงินกีบค่ะแล้วก็ทำให้ค่าครองชีพของประเทศลาวเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะนักเศรษฐศาสตร์ลาวค่ะได้ออกมาแนะนำวิธีสู้วิกฤตในครั้งนี้ด้วยค่ะบอกว่าให้นำเงินกีบเนี่ยไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศก่อนค่ะแล้วนำไปฝากหรือไม่เนี่ยก็ไปซื้อทองคำเก็บไว้ดีกว่าค่ะในตอนนั้นค่ะหลายคนเนี่ยเขาก็ตื่นตัวค่ะจึงหันไปแลกสกุลเงินอื่นๆทันค่ะสกุลอื่นๆนี่ก็จะเป็นพวกเงินหยวนเงินดอลลาร์แล้วก็เงินบาทค่ะแต่ตอนนี้ค่ะมีเรื่องให้คนลาวต้องกังวลใจหนักอีกแล้วค่ะเมื่อธนาคารลาวหลายแห่งเลยค่ะมีนโยบายไม่ขายเงินตราต่างประเทศให้กับประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าค่ะแต่ในทางสวนกันค่ะธนาคารในประเทศลาวกลับมีนโยบายรับเงินตราต่างประเทศจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนค่ะและเรื่องนี้เองค่ะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่จำเป็นต้องใช้สกุลเงินต่างประเทศในการซื้อของต่างประเทศอย่างการที่นำเงินบาทมาซื้อของในไทยค่ะเพื่อไปขายของในลาวแต่ตอนนี้ค่ะธนาคารลาวเนี่ยไม่มีเงินพอให้แลกแล้วพวกเขาจึงต้องหันไปพึ่งตลาดมืดแทนค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลลาวและธนาคารลาวเนี่ยไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ค่ะและเรื่องนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการซ้ำเติมเข้าไปอีกค่ะทำให้ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้เกิดการอ่อนค่าของเงินกีบมากขึ้นกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะโดยอัตราแลกเปลี่ยนธนาคารแห่งประเทศลาวค่ะจะเป็นผู้กำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนพื้นฐานเพื่อให้ธนาคารอื่นๆเนี่ยนำไปอ้างอิงและกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองค่ะแต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะว่าธนาคารต่างๆของลาวที่นำไปเนี่ยจะต้องกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินไม่ให้แตกต่างจากอัตราแลกเปลี่ยนพื้นฐานที่ธนาคารของประเทศลาวได้กำหนดไว้ให้ค่ะก็คือเงินกีบค่ะเงินกีบกับเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะจะต้องมีอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยแตกต่างกันบวกลบเนี่ยไม่เกิน 4.5% ค่ะส่วนเงินกีบลาวกับเงินบาทไทยและเงินหยวนและก็เงินยูโรค่ะอัตราแลกเปลี่ยนจะต้องแตกต่างกันบวกลบเนี่ยไม่เกิน 1% ค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะคุณผู้ชมธนาคารเนี่ยไม่มีเงินต่างประเทศให้แลกเลยค่ะมีเพียงธนาคารเดียวเท่านั้นค่ะที่ยังเปิดบริการและก็ให้แลกได้ค่ะก็คือธนาคารพงสวรรค์ค่ะแต่ว่าธนาคารเนี่ยมีข้อกำหนดนะคะโดยธนาคารจำกัดวงเงินการแลกค่ะเช่นหากต้องการแลกเงินเพื่อเดินทางไปประเทศไทยค่ะสำหรับประชาชนเนี่ยจะแลกได้ไม่เกิน 2,000 บาทค่ะและสำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะจะแลกได้ไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้นค่ะวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ค่ะธนาคารพงสวรรค์ค่ะขายเงินดอลลาร์สหรัฐออกในราคา 18,476 กีบต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะเงินกีบเนี่ยอ่อนค่าลงแล้ว 64.5% ค่ะเมื่อเทียบกับต้นปีที่ผ่านมาและธนาคารคงสวรรค์ค่ะขายเงินหยวนจีนออกในราคา 2,594 กีบต่อ 1 หยวนค่ะเงินกีบอ่อนค่าลงไปแล้ว 42.4% เลยค่ะการแก้ปัญหาโดยนโยบายดังกล่าวค่ะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์เงินกีบเนี่ยดีขึ้นจริงๆค่ะเพราะธนาคารหลายแห่งในประเทศลาวเนี่ยยังขาดแคลนเงินตราจากต่างประเทศค่ะโดยเฉพาะเงินบาทไทยและเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะคนลาวหลายคนเนี่ยเลยหันไปแลกในตลาดมืดเนี่ยดีกว่าค่ะงานนี้ค่ะทำให้คนดังของประเทศลาวอย่างโจเซฟค่ะหรือที่รู้จักกันในนามประธานโจค่ะออกมาบอกว่าลาวเนี่ยกำลังย่ำแย่มากค่ะอยากให้ประชาชนลาวตาสว่างได้แล้วคนลาวหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าธุรกิจของลาวเนี่ยที่เป็นสินค้าเกษตรที่ส่งออกเป็นหลักของลาวอย่างเช่นแร่ธาตุหรือไม้ ตอนนี้เป็นของนายทุนจีนทั้งหมดแล้ว ทองคำของลาวที่นำไปค้ำค่าเงินกีบไว้ที่ธนาคารโลกเนี่ยตอนนี้ก็ขายหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้ว ประเทศลาวเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีทองคำน้อยที่สุดในอาเซียน และเรื่องพวกนี้เนี่ยรัฐบาลลาวก็ไม่ได้เคยบอกกับประชาชนด้วย และนอกจากนี้ค่ะประธานโจยังได้บอกว่ามี 3 อำนาจสำคัญค่ะที่ไม่ balance กัน จึงทำให้รัฐบาลบริหารเศรษฐกิจได้แย่แบบนี้ก็คือ 1 อำนาจบริหาร 2 อำนาจนิติบัญญัติ 3 อำนาจตุลาการค่ะ เรื่องดังกล่าวค่ะทำให้มีคนเนี่ยสนใจอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นกันหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์แรกค่ะ เขาบอกว่ายังจำได้ดีตอนวิกฤตต้มยำกุ้งประเทศลาวเป็นประเทศแรกที่ประกาศไม่รับเงินบาทไทย แล้วตอนนี้เป็นยังไงค่าเงินของตัวเองเนี่ยตกต่ำที่สุดค่ะ คอมเมนต์ที่ 2 ค่ะเขาบอกว่านี่คือสัญญาณการเงินกีบเนี่ยกำลังจะไร้ค่า เพราะธนาคารเนี่ยรู้ว่ากีบกำลังจะล่มสลาย จึงพยายามเปลี่ยนถือเป็นเงินบาทหรือเงินต่างประเทศ เพื่อลดการเสี่ยงในการขาดทุนค่ะ คอมเมนต์ส่งท้ายค่ะเขาบอกว่าตลาดมืดเนี่ยใครได้ประโยชน์ลาวต้มลาวลาวขายลาวคนรับกรรมเนี่ยคือประชาชนค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะ แบบวันต่อวันเลยสำหรับประเทศลาวค่ะ และทีมทัวร์ลงเนี่ยก็ทำได้แค่นำเสนอและก็คอยเอาใจช่วยนะคะ เพราะปัญหาเศรษฐกิจครั้งนี้ค่ะสำหรับประเทศลาวก็ถือได้ว่าวิกฤตจริง ๆ ค่ะ